สวัสดีครับ อยู่กับผมโจโจ้ปฐมพัฒน์และนี่คือรายการ JoeEasyMoney ให้เรื่องเงินเป็นเรื่องง่ายๆ ไหนวันนี้มีใครรายได้ไม่ประจำบ้างครับ ยกมือขึ้นหน่อย โจ้มีเคล็ดลับที่จะบริหารการเงินวางแผนภาษีหรือหารายได้เพิ่มที่ทำให้เราวางแผนการเงินได้อย่างง่ายๆมาฝากกันครับ เริ่มต้นเลยนะครับ โจ้ก็เคยเป็นคนหนึ่งครับที่เป็นฟรีแลนซ์ซึ่งอดีตการนานมากเมื่อแบบ 12 ปีที่แล้วครับ ผมก็เป็น Creative Production อยู่บริษัทหนึ่งครับ ย่านลาดพร้าว แล้วตอนนั้นเนี่ยมีคนทำงานอยู่ในนี้เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 6-10 คนเองไม่เกิน ผมก็เป็น Creative ตัวเล็กๆครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราก็ทำทั้งสคริปต์ถ่ายตัดคุมถ่ายทำ CG ตัดต่อวิดีโอ Export เทป ส่งฟรีทีวีโหทำทุกอย่างสากกะเบือยันเรือรบ แต่ก็ยังแอบเจียดเวลาครับ มาสร้างรายได้เพิ่มเติมก็คือ รับตัด MV บ้าง รับตัดคลิปบ้าง รับตัดอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ทำ CG ทำสกู๊ปหรือทำคลิปต่างๆออกมา ตอนนั้นคลิปคลิปหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ 3,000 5,000 10,000 ก็อยู่ที่ความยากของคลิปนั่นเอง ทีนี้ความลำบากของโจ้ครับ ณ ตอนนั้นเนี่ยอายุอยู่ที่ประมาณ 20 ต้นๆ เราก็ไม่รู้ว่าการบริหารภาษีต้องทำอย่างไร ได้รายได้จ่ายมาแล้วเนี่ยหักหน้าที่จ่ายเราต้องไปยื่นภาษีไหม ตอนนั้นเราก็แบบโอ้โห เสียค่าโง่ไปเยอะมากครับ โดนภาษีย้อนหลังไปเยอะมากๆ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเราเนี่ยก็ไม่ได้ยื่นใช่ไหมครับ เราก็คิดว่าหักภาษีหน้าที่จ่ายไปแล้ว 3% 5% ไม่ต้องยื่นก็ได้มั้ง ก็เสียภาษีไปแล้วนี่ ในความเป็นจริงแล้วไม่ใช่เลยครับ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวโจ้ไปเฉลยทีหลังนะว่าต้องทำอย่างไร วันนี้ครับโจ้คิดว่าฟรีแลนซ์หลายๆคนหรือคนที่มีรายได้ไม่ประจำต้องตั้งใจฟังเลย เพราะว่าโจ้เนี่ยจะบอกเคล็ดลับของการหาเงินเพิ่มก่อน แล้วพอเราได้เงินมาเรียบร้อยแล้วครับ ปลายคลิปครับ ท้ายๆเลยโจ้จะมาบอกว่าเราจะวางแผนภาษีหรือวางแผนการเงินของเราอย่างไร ให้มันง่ายที่สุด ฟังคลิปนั้นมาฟังคลิปนี้มารู้สึกว่าโอ้โหพี่โจ้แม่งโคตรยาก ยากมากๆ เราจะทำอย่างไรดี มาฟัง JoeEasyMoney คลิปนี้คลิปเดียวตอบโจทย์ทุกอย่างแน่นอนครับ เรามาเริ่มกันเลยครับว่าการที่เราจะทำฟรีแลนซ์เนี่ยให้มีรายได้อย่างมั่นคง เราต้องทำอย่างไร ก่อนสิ่งอื่นใดเลยนะครับ เราจะต้องตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนก่อนว่าเฮ้ยเราเป็นฟรีแลนซ์เนี่ยหรือว่าเรารายได้ไม่ประจำเนี่ยเราวางแผนกับเราอย่างไร เราจะต้องหนึ่งเลยครับ แบ่งเวลาให้ดี 1 อาทิตย์มี 7 วัน ใน 1 วันมี 24 ชั่วโมง เราจะเอาเวลา 24 ชั่วโมงของเรา 8 ชั่วโมงเอาไว้นอนแล้วเราจะเหลืออีกกี่ชั่วโมงล่ะไว้ทำงาน บางคนอาจจะแบ่งเวลาแบบนี้ครับ วันอาทิตย์เป็นวันครอบครัว จันทร์อังคาร1 job พุธพฤหัส1 job ศุกร์เสาร์อีก1 job แบบนี้เราก็ทำได้3 job แล้วถูกไหมครับ แต่ทีนี้เราก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าเรามีศักยภาพในการ manage หรือการจัดการเวลาอย่างไร ถ้าเกิดเราทำได้แล้วเราเป้าหมายชัดเจนว่าฉันจะทำ3 job นี้ไปให้ประสบความสำเร็จ อันเนี้ยทำไปเลยครับ โจสนับสนุนเลย ส่วนรายได้มาแล้วเราค่อยว่ากันครับว่าในอนาคตพอเราได้รายได้มาแล้วจะวางแผนภาษีอย่างไร มาปรึกษากันก็ได้หรือคอมเมนต์ไว้ก็ได้โจมีคำปรึกษาให้แน่นอนครับ อันที่2ครับ เราต้องอาศัยความรวดเร็ว เช่น วันจันทร์อังคารเราทำตัดต่อใช่ไหมครับ หรือเราทำ production เราต้องมีความรวดเร็วในการทำครับ หรือว่าเราต้องมีความชำนาญ หรือเราต้องทำให้ดีทำให้ไว ถ้าทำได้ให้ล้านหนึ่งไม่ใช่ แต่เราจะต้องทำธุรกิจบนแพลตฟอร์มที่มีความรวดเร็ว อย่างณปัจจุบันครับ เราทำออนไลน์กันเป็นหลักใช่ไหม มันก็จะไม่เหมือนในอดีตนะครับ เพราะว่าถ้าในอดีตเนี่ยสคริปต์ถ่ายตัดคุมถ่ายเราจะต้องนัดประชุมกันที่ออฟฟิศแล้วก็เปิดคอมพิวเตอร์ยิงสไลด์ณวันนี้มันไม่ใช่แล้ว มันเป็นการขายออนไลน์ มันเป็นการทำวิดีโอคอลหรือทำเป็น room conference อาจจะใช้แอปพลิเคชันใดๆก็ตามเนาะที่มันจะสามารถใช้ฟรีหรืออะไรแบบนี้นะครับ เราจะสามารถสรุปจบงานกันได้เร็วขึ้น เราขายงานกันได้เร็วขึ้น แล้วเราก็มีเทคโนโลยีหรือมีความแรงของคอมพิวเตอร์เนี่ยที่จะทำให้งานของเรานะครับเสร็จเร็วมากขึ้น เพราะฉะนั้นข้อ 2 ความรวดเร็วเป็นสิ่งสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นการเสนองาน การทำ draft หรือ mock up การทำสกู๊ปหรือตัวอย่าง ในการแก้ไขงานต่างๆ หรือจบงานเรียบร้อยแล้ว เราจะต้องอัปโหลดคลิปหรือ YouTube หรือ Instagram หรือ TikTok หรือ Facebook อะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็ทำได้รวดเร็ว ทีนี้การส่งงานแล้วการวางบิล อย่างเช่นการวางบิลอย่างเงี้ยครับ เราจะต้องมีหลักฐานการทำงานด้วย ไม่แน่ใจว่านะตอนนี้อาจจะใช้เป็นแฟลชไดรฟ์เพื่อที่จะแนบเพื่อจะให้ audit ตรวจว่าอ๋อส่งงานเรียบร้อยแล้วนะ วางบิลได้เก็บเงินได้ แล้วไปรอเครดิต อันนี้สำหรับบริษัทที่เป็นบริษัทจำกัด และเป็นบริษัทใหญ่ๆเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นบุคคลเราอาจจะรับเงินสด หรือว่าเราจะส่งของเป็นอะไรครับแฟลชไดรฟ์อัพเป็นไฟล์บนคลาวด์หรืออะไรแบบนี้เราสามารถทำได้ง่ายๆ รวดเร็วมาก แต่เราจะต้องมีความเชี่ยวชาญหรือช่ำชอง แล้วทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าทำกับเราแล้วเนี่ยรวดเร็วมากเป็นมืออาชีพมาก แบบนี้เราได้งานอย่างต่อเนื่องแน่นอนครับ ต่อมาอีกข้อนึงครับกับเรื่องที่ 3 เราต้องให้ความปลอดภัยให้กับตัวเอง ให้ความปลอดภัยให้กับตัวเองคืออย่างไรครับ อย่างน้อยๆเนี่ยเวลาเราเดินออกไปข้างนอก เราควรจะระวังอะไรครับ 1. อุบัติเหตุ 2. โรคภัยไข้เจ็บถูกไหมครับ แต่เราอย่าลืมนะครับว่าอะไรที่จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกไม่ปลอดภัยในตัวเอง ไหนลองนึกสิติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเฉลยเลยนะครับว่าเราจะต้องวางแผนโอนย้ายความเสี่ยงครับถ้าอย่างรถยนต์เรายังต้องมีประกันรถถูกไหม คนเราก็ต้องมีประกันคนเหมือนกันไม่งั้นเขาจะขายได้หรอครับเจอจ่ายจบค่าชดเชยเจอโควิดได้ตังค์ 100,000 200,000 300,000 เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูว่าความปลอดภัยในตัวเราคืออะไรเราคิดไปเลยครับว่าถ้าวันนี้เราเข้าไปนอนโรงพยาบาลเราต้องใช้เสียงในการคุยเราต้องใช้มือในการตัดต่อเราต้องใช้สมองในการคิดเราต้องใช้ขาในการเดินถ้าเราทำเหล่านั้นไม่ได้ล่ะ เราจะทำอย่างไร ถ้ามีทางถอยก็คือ 1 ทำค่ารักษาไว้เพื่อที่จะ1วันหนึ่งแล้วเนี่ยเราเข้าโรงพยาบาลเราจะไม่ต้องไปหาโรงพยาบาลต่างๆหรือเราจะไม่ต้องวิ่งกลับมาใช้โรงพยาบาลประกันสังคมหรือเราจะไม่ต้องนั่งเครื่องบินจากเชียงใหม่กลับมากรุงเทพเพื่อที่จะแบบเฮ้ยโรงพยาบาลประกันสังคมฉันอยู่ที่นี่นะโรงพยาบาลประกันสังคมฉันอยู่ที่หนองคายนะโรงพยาบาลบัตรทองฉันอยู่ที่พัทยานะแต่ตอนนี้เราอยู่เชียงใหม่ เราจะทำอย่างไร อะไรครับที่จะทำให้เราเนี่ยใช้ค่ารักษาได้อย่างปลอดภัยโดยที่เราไม่ต้องมากังวลใจว่าเข้าโรงพยาบาลแล้วต้องนอนก่ายหน้าผากต้องจ่ายเท่าไหร่นะต้องจ่ายเท่าไหร่นะแต่บางคนครับเข้าไปนอนก่ายหน้าผากคิดว่าค่าชดเชยฉันจะออกมาวันเท่าไหร่นะวันละหมื่นโอ้นอนไป5วันได้ 50,000 โอ้ไม่ต้องทำงานแล้วเดือนนี้คิดแบบนี้ก็ได้ อยู่ที่เราเลยครับว่าเราจะสร้างความปลอดภัยหรือ comfort zone ให้กับตัวเองอย่างไรผลิตภัณฑ์ประกันหรือผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่จะมาช่วยฟรีแลนซ์ครับหรือคนที่มีรายได้ไม่ประจำให้ไม่ต้องเกิดอุบัติเหตุทางการเงินได้ สินค้าประกันเป็นการโอนย้ายความเสี่ยงที่ดีที่สุดครับ นอกจากเราจะวางแผนการเงินหรือการโอนย้ายความเสี่ยงเรียบร้อยแล้วครับข้อ4ครับเราจะมาบอกว่าเราจะต้องเตรียมเงินสำรองฉุกเฉินเอาไว้โจ้พูดทุกๆคลิปนะครับลองกลับไปย้อนดูได้โจ้มักจะบอกเสมอว่าเราควรเตรียมเงินสำรองฉุกเฉินเอาไว้ประมาณ 3-6 เดือนอันนั้นมันคืออดีตนะแต่ณปัจจุบันครับเราจะต้องเตรียมเงินสำรองฉุกเฉินเอาไว้ขั้นต่ำ 1-2 ปียกตัวอย่างอย่างเช่นโควิดเป็นต้นเนาะมาครั้งแรกเลยเราไม่รู้หรอกครับว่าโควิดมันจะอยู่กับเราอีกนานแค่ไหนตอนนี้โจ้เชื่อว่ามันกลายเป็นเหมือนไข้หวัดใหญ่ไปแล้วที่เราจะต้องฉีดวัคซีนทุกๆปีฉีดวัคซีนโควิดเวอร์ชัน1 2 3 4 5ซึ่งเราก็ต้องอยู่กับมันให้ได้แล้วอะไรล่ะที่จะทำให้เราอยู่กับมันได้ข้อ3คืออะไรนะปลอดภัยให้กับตัวเองการโอนย้ายความเสี่ยงให้กับตัวเองซื้อประกันต่างๆอะไรแบบนี้เนาะ4ก็จะเป็นการเตรียมเงินสำรองฉุกเฉินถ้าเราไม่เตรียมเงินสำรองฉุกเฉินไว้ยกตัวอย่างโรงพยาบาลที่เราแบบถ้าเราจะไปเข้าโควิดต้องวางตัง 200,000 300,000 เราจะเอาที่ไหนมาล่ะทั้งๆที่เราจะต้องรักษาเดี๋ยวนี้ ถูกไหมครับประกันอะไรก็ไม่มีประกันสังคมก็ไม่ได้อยู่ที่นี่ดีที่รัฐบาลจ่ายให้กลับกันถ้าเขาเลิกจ่ายแล้วล่ะ เราจะทำอย่างไร อันนี้ก็จะต้องเตรียมเอาไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินสำรองฉุกเฉิน แม้ว่าเราจะไม่ได้รับงานทำหรือเราวางบิลไม่สำเร็จ หรือกิจการเนี่ยฝืดเคืองลูกค้าไม่สามารถจ่ายตังเราได้ เราก็ต้องทำอย่างนี้แหละ เพื่อที่จะเก็บตังเอาไว้หรือสำรองเงินไว้ใช้สำรองฉุกเฉิน 12 ถึง 24 เดือนล่วงหน้า ใครวางแผนเก็บเงินแบบนี้เนี่ย โจบอกเลยครับ ประสบความสำเร็จแน่นอน ข้อ 5 การวางแผนการเงินในการเก็บเงิน บางคนครับได้เงินมาเป็นเดือนชนเดือน บางคนได้เงินเดือนชน 2 เดือน บางคนได้เงินเดือนชน 6 เดือน เพราะว่าอะไร เพราะว่าฟรีแลนซ์เนี่ยเราอาจจะได้รับเงินก้อนใหญ่ ตุ้มเดียวต้องวางบิลทีเดียว แล้วเราก็ค่อยได้เงินมา แล้วทำยังไงครับ ใช้หมด แล้วเราก็ไม่ได้เก็บเพียงคิดว่าเดี๋ยวเงินก็มาเรื่อยๆ กลับกันโจ้มองว่าถ้าเงินมันไม่ได้มาแบบนั้นล่ะ เราจะทำอย่างไร โจ้เลยคิดว่าถ้าเป็นการวางแผนเก็บเงินเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์การเงินที่จะต้องเลือกเนี่ยเราจะต้องมีความอะไรครับ มีความยืดหยุ่น ยืดหยุ่นเรานึกถึงอะไร เงินฝากบัญชีธนาคาร เก็บไว้แบบข้อที่แล้วเลย เงินสำรองฉุกเฉิน แต่อันเนี้ยเป็นการเก็บเงินเพื่อใช้ในอนาคต เราอาจจะต้องใช้ผลิตภัณฑ์การเงินที่ออกมายากหน่อย เช่น กองทุนรวม ตราสารหนี้ ตราสารทุน หรือคริปโตเคอเรนซี RMF SSF อะไรแบบนี้ครับ แต่ถ้าเกิดเรามาวางแผนการเงินกันแล้ว เราวางแผนภาษีกันแล้ว วางแผนเกษียณกันแล้ว เรารู้ว่าเราจะต้องเก็บเงินแบบไหนอย่างไร อย่างเช่น บางคนครับอยากได้ 10 ล้านตอนอายุ 50 เราจะต้องเวิร์ดกลับมาครับว่า ณ วันนี้เราจะต้องเก็บปีละแสน เป็นระยะเวลา XX ปี แล้วเราจะได้เงิน 10 ล้านภายในระยะเวลาอายุ 50เราก็ต้องเวิร์ดกลับมาว่าเราจะเก็บตังค์อย่างไร เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในแต่ละคนมีเป้าหมายการเงินที่ต่างกัน มีเป้าหมายการใช้เงินในหลังเกษียณที่ต่างกัน เราก็จะต้องเก็บเงินใน volume ที่ต่างกัน แต่การเก็บเงินใน volume ที่ต่างกัน มันก็จะมีเงื่อนไขว่าเรามีศักยภาพในการเก็บเงินในแต่ละเดือนต่างกันไหม อย่างบางคนครับโจ้วางแผนการเงินให้กับลูกค้าบางท่านครับ มีศักยภาพในการเก็บเงินสูงมาก เดือนละแสน 2 แสน 3 แสนเก็บเงินได้เลย แต่เขาต้องการใช้หลังเกษียณเดือนละ 500,000 บางคนครับต้องการใช้หลังเกษียณเดือนละ 30,000 แต่มีศักยภาพในการเก็บเงินเดือนละ 1,000 2,000 ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าเลยครับว่าเราจะขยายเวลาออกไปหลังเกษียณถ้าเราทำตามเป้าหมายนั้นไม่สำเร็จ หรือเราจะเก็บเงินหลังเกษียณแบบหนักๆไปเลยแล้วเราสบายหลังเกษียณ หรือบางคนสบายตอนนี้ลำบากตอนเกษียณเดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณในแต่ละบุคคลนะครับ ย้ำเลยครับว่าข้อ 5 ที่ตัวกำลังพูดถึงตอนนี้การวางแผนเก็บเงินเป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะ ถ้าเรามีชีวิตอยู่นานไป บังเอิญเงินหมดเราทำยังไงครับ แต่ถ้าเกิดเรามีเงินมากไปแล้วบังเอิญเสียชีวิตก่อน อันนี้ก็มีความสุขมากกว่าใช่ไหมครับ เหมือนประโยคภาษาอังกฤษประโยคนึงครับ live too long die too soon เฮ้ย ถ้าเราจะอยู่นานเกินไปล่ะ หรือว่าตายเร็วเกินไป เราวางแผนกับมันเอาไว้อย่างไร อันนี้โจก็คิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกๆคนเนี่ยถูกใจในการที่จะ สะกิดต่อมความคิดให้เราได้วางแผนการเงินตั้งแต่เรายังมีเงินในวันนี้ดีไหมครับ ต่อมาข้อ 6 นะ เราจะต้องแบ่งเงินออมเป็นส่วนๆนะครับ เพื่อเป้าหมายที่แตกต่างกัน เช่น เพื่ออิสรภาพทางการเงินหลังเกษียณอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่เนาะ เก็บเงิน 10% ของรายได้ เก็บเงินบัญชีสำหรับไปเที่ยว 5% ของรายได้ เก็บเงินไว้พัฒนาความรู้ 5% ของรายได้ เก็บเงินไว้ใช้เพื่อที่จะแบบซื้อสิ่งที่เราอยากได้หรือเบ็ดเตล็ด สัก 3% ของรายได้ เก็บเงินเพื่อใช้จ่ายในระยะยาวหรือวางแผนเกษียณหรือวางแผนกับแบบครอบครัวหรือลูกหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ 10% ของรายได้ สุดท้ายแล้วเนี่ยเงินที่เราเก็บทั้งหมด เราจะต้องมีเป้าหมายให้เงินก้อนนั้นๆด้วย แม้ว่าวันนี้มันจะเป็นเป้าหมายการเงินก็ตามครับ แต่เราสามารถเปลี่ยนเป้าหมายการเงินระหว่างทางได้ครับ เช่นเราเก็บมาก้อนนึงเอาไว้หลังเกษียณเอาไว้สัก5ล้าน แต่พอถึง5ล้านแล้วเนี่ยเราจะไปทำธุรกิจอย่างอื่นเราก็มารีวิวแผนการเงินกันได้ เราไม่ใช่ว่าเก็บเงินไปเที่ยวแล้วอันนี้จะต้องไปเที่ยวเท่านั้น อันนี้จะต้องไปทำนู่นนี่นั่นเท่านั้น แต่จะบอกว่าเป้าหมายการเงินมันเปลี่ยนได้เสมอ ถ้ามันดีกับชีวิตเราในอนาคต แต่ถ้าเกิดว่า เราเก็บเงินเพื่อเกษียณ แต่วันนี้เราขอยืมไปเที่ยวก่อนแล้วกัน อันนี้ก็ไม่ควร ถูกต้องไหมครับ โจจะบอกเลยว่าการแบ่งเงินเป็นส่วนๆ แล้วเก็บเงินเป็นก้อนๆ แล้วเอาไปใส่ไว้ในบัญชีที่เอาออกมาค่อนข้างยาก อันเนี้ยควรทำที่สุดสำหรับฟรีแลนซ์ครับ ออกมาปุ๊บให้มันหายไปเลย ดีกว่าออกมาปุ๊บเนี่ยเราเห็นมันทุกวัน เราก็จะอยากใช้มัน ถูกต้องไหมครับ สุดท้ายครับ ข้อ 7 โจจะบอกว่าวางแผนหาเงินแล้ว วางแผนเก็บเงินแล้ว แล้วเราจะต้องมาวางแผนภาษีด้วย โจจะบอกครับว่าทุกวันนี้ที่เรามีรายได้มาครับ เราจะเรียกว่ารายได้พึงประเมิน ถ้าเป็นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา แล้วเป็นฟรีแลนซ์ครับ บางท่านอาจจะอยู่ 40 วงเล็บ 2 บางท่านอาจจะอยู่ 40 วงเล็บ 8 บางท่านอาจจะอยู่ 40 วงเล็บ 6 อันนี้โจไม่พูดถึงเนาะ แต่โจจะบอกว่าแต่ละวงเล็บเขาจะมีกฎเกณฑ์การลดหย่อนภาษีที่ต่างกัน เช่น 40 วงเล็บ 8 เป็นการรับทำรับจ้าง รับขาย หรือเป็นฟรีแลนซ์ หรือเป็นหมวดอะไรก็แล้ว แต่ที่ไม่อยู่ในหมวด 40 วงเล็บ 1 ถึงวงเล็บ 7 เราจะมาใส่ 40 วงเล็บ 8 หมด ซึ่งก็จะสามารถหักค่าใช้จ่ายแบบเหมา หรือหักค่าใช้จ่ายตามจริงได้ ค่าใช้จ่ายแบบเหมาเนี่ยก็จะอยู่ที่ 60% ของรายได้พึงประเมิน และ 40 วงเล็บ 8 ยังสามารถหักลดหย่อนภาษีได้ตามใบกำกับภาษีที่ใช้ได้จริงอีกด้วย นั่นหมายความว่าถ้าเรามีค่าใช้จ่ายเยอะ เช่น เป็น production เราต้องซื้ออะไรครับ ซื้อกล้อง ซื้อไมค์ซื้อขาตั้ง ซื้อแบตเตอรี่ ซื้อแฟลชไดรฟ์ซื้อต่างๆเลยทุกอย่างได้หมด ค่าน้ำมันรถ ค่าเดินทาง ค่ากิน ค่าอยู่ ค่าเครื่องใช้ ค่าเช่า ค่าอะไรแบบเนี้ย หรือค่าจ้างที่มาเป็นแบบผู้ช่วยถือไฟถืออะไรแบบนี้ครับ เราสามารถนำไปเป็นค่าใช้จ่ายได้ เพราะฉะนั้นเราจะมีต้นทุนการทำแล้วลดหย่อนภาษี เพราะฉะนั้นกำไรก่อนภาษีหรืออะไรแบบนี้หรือการคำนวณภาษีออกมาเนี่ยเราอาจจะได้คืนมากกว่าจ่ายออกไปก็ได้ เพราะฉะนั้นการวางแผนภาษีเป็นเรื่องสำคัญ แต่กับบางคนครับที่เป็นฟรีแลนซ์แล้วรับเป็นเงินเดือน หรือเขาจ่ายเช็คมาเป็นเดือนๆเป็นฟรีแลนซ์แต่เหมือนจะประจำอันนั้นจะจ่ายออกมาเป็น 40 วงเล็บ 2 เป็นนายหน้าเป็นค่าจ้างทำอะไรแบบนี้อันนั้นก็ต้องเข้าไป 40 วงเล็บ 1 40 วงเล็บ 2 แล้วลดหย่อนภาษีตามจริง 61,000 อันนั้นก็ตามกระบวนการไป แต่โจ้จะบอกเลยครับว่าการวางแผนภาษีเนี่ยสำคัญมาก เพราะฉะนั้นโจ้จะบอกเลยครับว่าสินค้าที่เอาไว้ใช้วางแผนภาษีที่ทุกคนนึกอันแรกเลยคืออะไรครับ ประกันชีวิต 2 เลยครับ ประกันสุขภาพ ลดหย่อนภาษีได้ 25,000 บาทต่อปีเนาะแล้วก็เต็มแสนไม่เกินด้วยนะครับ เราสามารถซื้อประกันมากกว่านี้ได้ไหม ซื้อได้ครับ เรานำไปซื้อเป็นบำนาญได้ครับ ณวันนี้ปีพศเนี่ยมันอยู่ที่ 200,000 บาทเนาะแล้วก็ S S F R M F ครับ รวมกันแล้วไม่เกิน 500,000 บาท ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ เราวางแผนภาษีแล้ว เราวางแผนเกษียณแล้ว เราอย่าลืมครับ วางแผนเงินได้ของเราด้วยว่า เราหาเงินมาได้เยอะๆเนี่ย เราจะเอาเงินคืนจากสรรพากรอย่างไร เราขอคืนแล้วกันนะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายเราเยอะเหลือเกิน บางคนบอกว่าไม่ต้องวางแผนหรอกช่างมันจ่ายไปจ่ายไปเราขี้เกียจมาวางแผน ไม่ต้องยื่นด้วยยุ่งยาก ระวังนะครับ ถ้าเกิดกรมสรรพากรตรวจเจอเราจะสามารถโดนเรียกภาษีย้อนหลังได้ เบี้ยปรับเงินเพิ่มสนุกสนานเลยนะครับ ดอกเบี้ยเนี่ยคิด 1.5% ต่อเดือนด้วย อันนี้นี่จุกสุดๆไปเลย สุดท้ายนี้นะครับ โจ้ขออนุญาตนะครับ wrap up สั้นๆนะครับ ของการวางแผนภาษี หรือการหารายได้เพิ่มของฟรีแลนซ์ควรทำอย่างไร 1 เลยครับ ควรตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน ว่าเราจะทำอะไรวันไหนอย่างไรทำกี่ job ให้ความสำคัญกับมัน 2 ครับ ให้ความสำคัญกับเวลาครับ อาศัยความรวดเร็วในการทำงาน หรือใช้เทคโนโลยีในการอำนวยความสะดวก เพื่อจะทำให้ธุรกรรมออนไลน์ของเราเนี่ยสะดวกและรวดเร็วที่สุดถูกใจลูกค้าแล้วเราก็สามารถปิด job แล้วก็เก็บเงินได้ด้วยครับ 3 ให้ความปลอดภัยกับตัวเอง เช่น เราต้องโอนถ่ายความเสี่ยงครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องประกันรถประกันไฟประกันอัคคีภัยประกันเดินทาง อันนี้สำคัญมากๆ แม้ว่าเราไม่มีรายได้ เราบาดเจ็บ เราจะสามารถได้ค่าชดเชยแล้วมาเสริมสร้างหรือมาอุดรอยรั่วตรงนั้นเนี่ยให้เราได้เดินไปต่อแน่นอนครับ ข้อ 4 ครับ เราจะต้องเตรียมเงินสำรองฉุกเฉินที่โจ้บอกไว้ว่าขั้นต่ำเลยต้องมี 12-24 เดือนเนาะเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยมีเงินใช้ต่างๆ นานา มีเงินยังโอนให้พ่อให้แม่อยู่ เพราะว่าส่วนตัวเลยครับ โจ้มีทุกวันนี้แล้วเนี่ย คุณพ่อยังโทรมาถามอยู่เลยครับว่า เป็นไง ช่วงนี้ดีไหม เราก็ได้แต่บอกว่าไปป๊าไปทานข้าวกันไปเดี๋ยวโจ้เลี้ยง แล้วเราก็ทำหน้าที่ลูกกตัญญูได้ดีที่สุดทำดีได้แค่ไหนเราทำไปเลยครับทำให้มากที่สุด ตราบเท่าที่เขายังอยู่เนาะต่อมาครับข้อ 5 วางแผนเก็บเงิน อย่างที่บอกครับว่าเราต้องแบ่งเงินเป็นส่วนๆครับ เก็บเงินเพื่อเกษียณ เก็บเงินเพื่อลดหย่อนภาษี เก็บเงินเพื่อพัฒนาตัวเอง เก็บเงินเพื่อใช้จ่าย เก็บเงินเพื่อระยะยาว เก็บเงินเพื่อเที่ยว เซตเป้าหมายขึ้นมาเลย แต่ขอให้ชัดเจนกับมันนิดนึงเนาะ แล้วก็ตั้งใจทำมันครับ ส่วนผลิตภัณฑ์การเงินจะไปไว้ที่ไหน กองทุนรวมหุ้น หุ้นสามัญคริปโตเคอเรนซีก็ ทักมาได้ครับ DM มาได้ เดี๋ยวผมจะแนะนำให้ว่าแต่ละอันควรจะไปอยู่ในไหน เพราะรูปแบบการใช้เงินหรือระยะทางในการที่จะเอาเงินออกมาใช้เนี่ยต่างกัน เราก็ต้องเลือกสินค้าที่ต่างกันครับ สุดท้ายเลยข้อ 7 การวางแผนภาษีครับ เป็นสิ่งสำคัญมากๆ เพราะอะไรครับ เพราะว่าการที่เราวางแผนภาษีแล้วเนี่ยทำให้เราเนี่ยได้มีศักยภาพในการเก็บเงินและวางแผนเอาเงินคืนมา เงินที่เราเสียไปหรือเงินที่เราจ่ายภาษีไปทำไมเราไม่เอามันกลับมา แล้วเราอย่าไปคิดครับว่าเอาเงินมันกลับมา เรากลับมาเสร็จปุ๊บแล้ว fast track ไปอยู่เงินเพื่อเกษียณเลย เราจะสามารถเร่งนี่จะทำให้เราเนี่ย เราจะสามารถเร่งครับ ใส่อัตราเร่งไปให้เงินกองทุนเกษียณของเราครับ แทนที่จะเกษียณได้ตอนอายุ 50 เกษียณสุขสำเร็จตอน 50 มีเงิน 10 ล้าน เราอาจจะเกษียณเร็วกว่านั้นก็ได้ จากการวางแผนภาษี เป็นยังไงกันบ้างครับ กับ 7 ข้อที่โจเอามาฝากกันสำหรับกลุ่มฟรีแลนซ์และมีรายได้ไม่ประจำในการหาเงินเพิ่มและการวางแผนภาษี สุดท้ายนี้ครับ โจก็คิดว่าการวางแผนภาษีเป็นเรื่องสำคัญ การวางแผนเก็บเงินก็เป็นเรื่องสำคัญ แต่การวางแผนหาเงินของฟรีแลนซ์ที่มีรายได้ไม่ประจำสำคัญที่สุดครับ ขอบคุณมากนะครับที่ฟังมาจนถึงตอนจบ ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ กับ Podcast JoeEasyMoney ให้เรื่องเงินเป็นเรื่องง่ายๆ ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe และฝากแชร์ไปให้เพื่อนคุณที่ทำฟรีแลนซ์แล้วคิดว่าเป็นประโยชน์กับเขาด้วยนะครับ
Bensound.com.